ปัจจุบันนะครับ ณ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มียาที่สามารถกำจัดโควิด ที่คิดค้นขึ้นมามี สอง ชนิดด้วยกัน ตัวที่ หนึ่ง คือโมนิพิราเวีย และตัวที่ สอง ที่ตามมาก็คือตัวแพ็กซ์โลวิด เดี๋ยวมาดูนะครับ จะมีการเปรียบเทียบยาทั้ง สอง ชนิดหมัดต่อหมัดดูนะครับว่าถ้าเกิดเราเป็นโควิด เราอยากจะได้รับยาตัวไหนครับ ฝากกดถูกใจกดแชร์และติดตาม Beauty Talk Channel ด้วยครับ ตัวที่หนึ่งนะครับก็คือโมนิพิราเวียซึ่งผลิตโดยบริษัทเมอร์คของประเทศเยอรมนี และอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Paxlovid ซึ่งผลิตโดยบริษัทไฟเซอร์ของอเมริกาครับ ข้อที่ หนึ่ง เปรียบเทียบกลไกการทำงานโมนิพิราเวียจะไปเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรมของไวรัสทำให้มันไม่สามารถที่จะแพร่พันธุ์ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Paxlovid จะไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโปรตีเอสซึ่งเป็นเอนไซม์สำคัญที่เอาไว้สำหรับการแพร่พันธุ์ทำให้มันไม่สามารถที่จะแพร่พันธุ์ต่อไปได้ครับ ข้อที่สองนะครับว่าตัวยาเริ่มต้นมาจากไหน ถ้าเกิดว่าเป็นตัวมินิพิราเวีย เริ่มต้นมาจากเป็นการคิดค้นเพื่อสำหรับกำจัดพวกกลุ่มโคโรนาไวรัสอย่างเช่นพวก ซาร์ส พวกเมอร์โดยเฉพาะเลยครับ แต่ว่าถ้าเป็น Paxlovid เป็นกลุ่มยาที่ใช้ไว้สำหรับกำจัดเชื้อ เอช ไอ วี ครับ ต่อไปนะครับข้อที่ สาม เป็นวิธีการรับประทานนะครับ ถ้าเป็นมินิพิราเวียให้ทานครั้งละ สี่ เม็ดวันละ สอง เวลาติดต่อกัน ห้า วันครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Paxlovid ให้ทานมื้อละ สาม เม็ด วันละ สอง มื้อนะครับติดต่อกัน ห้า วันเช่นเดียวกันครับ ข้อที่สี่นะครับประสิทธิภาพอ้างอิงจากการศึกษา ถ้าเป็นตัวยามินิพิราเวียทำการศึกษาในกลุ่มคนที่มีปัจจัยเสี่ยงที่จะติดเชื้อและรุนแรงนะครับ พบว่าสามารถลดการติดเชื้อแบบรุนแรงได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และในกลุ่มคนที่ศึกษา ไม่มีคนเสียชีวิต ต่อไปมาดูประสิทธิภาพของตัวยา Paxlovid ของไฟเซอร์นะครับ จากการศึกษาคือศึกษาในกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อและรุนแรงนะครับ ถ้าให้ยาภายใน สาม วันหลังจากติดเชื้อพบว่าสามารถลดความเสี่ยงของการติดเชื้อแบบรุนแรงได้ถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ ถ้าเกิดให้ภายใน ห้า วันสามารถลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบบรุนแรงได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และในกลุ่มศึกษาที่ได้รับยาก็ไม่มีคนเสียชีวิตเลยเช่นเดียวกันครับ ข้อที่ห้านะครับ ผลข้างเคียงของตัวยา ถ้าเป็นตัวยาโมนิพิราเวียไม่รายงานเรื่องของผลข้างเคียงที่รุนแรงครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวยาแพ็กซ์โลวิดมีพูดถึงผลข้างเคียงบ้าง เช่นคลื่นไส้อาเจียนและท้องเสียครับ ข้อที่หก กำลังการผลิต พบว่าตัวยามินิพิราเวียจะผลิตให้ได้ภายในปีนี้ สิบ ล้านคอร์สครับ และในปีหน้าให้ได้ ยี่สิบ ล้านคอร์ส ต่อไปกำลังการผลิตของตัวยาแพ็กซ์โลวิดภายในปีนี้น้อยกว่าหน่อยนะครับ ไม่ไม่น้อยกว่าหน่อยหรอก น้อยก็เยอะเหมือนกัน ก็คือ ห หนึ่งแสนแปดหมื่น คอร์สนะครับ แต่ปีหน้าจะเพิ่มกำลังผลิตได้ถึง ห้าสิบ ล้านคอร์สครับ ต่อไปข้อที่ เจ็ด นะครับ มาดูว่าประเทศไหนอนุมัติให้สำหรับในการใช้การรักษาโควิด สิบเก้า แล้วนะครับ ถ้าเป็นยาตัวแรกก็คือโมลนูพิราเวียร์พบว่าตอนนี้สหราชอาณาจักรนะครับ อนุมัติให้ใช้แล้วนะครับ แต่ทางสหรัฐอเมริกากำลังพิจารณาอยู่นะครับ ส่วนตัว แพ็กซ์โลวิด เนื่องจากว่าเป็นยาที่ใหม่กว่านะครับ ยังไม่มีประเทศไหนอนุมัติให้ใช้เลยนะครับ และทางสหรัฐอเมริกาก็กำลังพิจารณาอยู่ครับ ข้อที่ แปด นะครับ ความเคลื่อนไหวของประเทศไทยนะครับ พบว่าถ้าเป็นยาตัวแรกก็คือโมลนูพิราเวียร์ ทางไทยกำลังของงบเพื่ออนุมัติซื้อทั้งหมด ห้าหมื่น คอร์สครับ สำหรับ แพ็กซ์โลวิด นะครับ รัฐบาลไทยกำลังเจรจากับไฟเซอร์อยู่ครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่ เก้า นะครับ ราคาของยาต่อหนึ่งคอร์สนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ คาดว่าราคายาใกล้เคียงกันก็คือตกประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทต่อหนึ่งคอร์สของการรักษาครับ แต่ว่าในประเทศที่ยากจนราคาก็จะถูกลงตามรายได้ของแต่ละประเทศนะครับ เชื่อว่าน่าจะมีหลักการนี้สำหรับยาทั้งสองตัวครับ ทุกคนฟังแล้วคิดว่าถ้าเกิดเราติดโควิด อยากจะทานยาตัวไหนดีครับ แต่สำหรับผมเองคิดว่าไม่ติดเลยเป็นดีที่สุดครับ ดังนั้นอยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็การ์ดอย่าตกนะครับ รักษาความสะอาดนะครับ ใส่หน้ากาก แล้วก็เรื่องของการล้างมือต่างๆนะครับ รวมทั้งเว้นระยะห่าง อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจว่าประเทศเราเปิดแล้ว เราสามารถจะไปคลุกคลีกับคนต่างๆได้ อันนี้ยังไงก็อยากให้ระวังไว้ด้วยครับ ฝากคนละหนึ่งไลค์นะครับ ช่วยกดเป็นกำลังใจให้กับ Beauty Talk Channel และหมอรัศภูมิด้วยนะครับ ฝากถูกใจกดแชร์ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปดีๆในคราวต่อๆไปด้วยครับ